วันนี้หนุ่มบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวมาดูชายแดนไทยกัมพูชานะครับ พี่น้องครับ โอ้ อันนี้ก็ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นพี่ทหารหาญเรานะครับ ไทยเรานี่แหละนะครับ ที่สูญเสียไปจากขา จากการเหยียบระเบิดนะครับ จากพวกเขมรแดง เขมรอะไรเนี่ยนะครับ มาวางลอบวางในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ก็สูญเสียขาไปนะครับ แล้วก็มีทหารหาญ พี่ๆ ทหารหาญเราก็เสียชีวิตไปหลายรายนะครับ นี่เลย แต่ว่าก็พี่ๆ เราก็ยังยิ้มได้ยิ้มสู้นะครับ ท่านผู้ชมก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราก็อยู่ข้างหลัง ก็เอาใจช่วยพี่ๆ เรานะครับ อันนี้จะเป็นเข็มหมุดปักหมุดนะครับ เสาหมุดปักไว้ โอ้ ไม่รู้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับ ตั้งแต่สมัยกรุงสยามนู้นเลยครับ อันนี้เลยจะเป็นเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับเขมรนะครับ ก็หลักก็ปักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ แต่เขมรก็ยังดื้อดันว่าที่เราไปยึดมาไม่ใช่ของเขมร จริงๆ แล้วเป็นของประเทศไทยนะครับ อย่างภูเขาตรงนี้นะครับ ปราสาทอะไร ปราสาทตาควาย ตาทมอะไรเนี่ยนะครับ ก็เป็นของคนไทยทั้งนั้นนะครับ อันนี้เลยพอยึดมาได้ก็เอาหนามกระจับนะครับ มาล้อมเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย ทีนี้ก็มีปัญหานะครับ พื้นที่ที่ท่านผู้ชมมองเห็นนี่ก็จะฝั่งข้างใน ข้างในไปทางโน้นก็จะเป็นฝั่งของประเทศไทยนะครับ อันนี้ฝั่งประเทศ อยู่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งประเทศเขมรนะครับ เอาหนามกระจับ เขาเรียกอะไรอะ กระจับหีบ <laughs> อะไรเนี่ยนะครับ มาล้อมรอบนี่เลย ทีนี้ทหารฝั่งกัมพูชาก็ไม่พอใจนะครับ เห็นพี่ทหารไทยเราเอากระจับไปล้อมรอบอย่างนี้ ก็ให้ทูตตานุทูตอะไรต่อมีอะไรทั้งเจ็ดประเทศนะครับ มาดูว่านี่นะ ประเทศไทยทำไม่ถูก ทำไม่ถูกยังไงก็ทำอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ นี่เลยรั้ว ทำรั้วแบบนี้ครับ รั้วกั้นนะครับ ยาว ถ้ายาวตามภูมิประเทศไทยเนี่ยนะครับ ภูมิศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยนะ ความยาวติดกับเขมรนี่ก็เกือบ 1,000 กิโลนะครับ อันนี้จะเป็นป้อมปราการ ก็อยากจะได้แบบนี้นะครับ นั่นจะเป็นภาพจำลองนะครับ จริงๆ อยากจะได้แบบนี้นะ อยากจะได้แบบนี้นะครับ กั้น 700-800 กิโลเนี่ยครับ อยากจะได้แบบนี้ถ้าแบบนี้ก็ดีนะครับ นี่เลยพวก ช่างยุขี้ฟ้องนะครับเอาทูตตานุทูตต่างประเทศมาดูว่าไทยทำไม่ถูกว่าอย่างเงี้ยทำไม่ถูกไง ไทยก็เขาก็เอาหนามกระจับมาล้อม ในเขตของเขานะครับ หลักหมุดหลักอะไรก็มีนะนี่เลยเขาก็พากันมาดู นะครับ พากันมาดูหลักหมุดโอ้ยปักไว้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่ โอ้นานแล้วนะครับตั้งแต่คงตั้งแต่สมัย ไหนไม่รู้เห็นเขียนเอาไว้ เขตประเทศสยามมาอย่างนี้โอ้ นานมาแล้วจำไม่ได้แล้วไม่รู้กี่ ปีมาแล้วนะครับ ทหารหาร อันนี้จะเป็นของใครเหรอ เขมรทั้งเขมรทั้งไทยแหละครับมาดูหลักปักหมุดกันตรงนี้นะเขตไทยเขตเขมรอยู่ตรงนี้ ว่าอย่างนี้นะครับ ก็ปักหมุดกันเรียบร้อยเขมรก็ยังดื้อดึงกันอยู่นะครับโอ้ เขมรนี่ก็คือเขมรถ้าจะเปรียบเทียบก็คือพวกโจรนะสมัยก่อนเนี่ยนะ ไว้ใจไม่ได้นะครับกับเขมรเนี่ยถ้ามีใคร <laughs> มีคนงานลูกจ้างอะไรเป็นชาวเขมรเนี่ยโอ้เชื่อใจไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่กัมพูชากัมพูเชีย <laughs> นะครับ ฝั่งนี้แต่ฝั่งโน้น ก็จะเป็น สยามนะครับประเทศสยามอีกฝั่งที่มองเห็นขาคนนั้นนะ จะเป็นฝั่งของประเทศไทยฝั่งโน้นฝั่งนี้จะเป็นของเขมรนะครับ พากันมาดูก็ไม่ได้ลุกล้ำอะไรนะครับเขมรช่างขี้ฟ้องนะครับ นี่เลย ก็ได้ข่าวว่าก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ ที่ศูนย์อพยพ ทั้ง 6-7 จังหวัดก็ได้กลับบ้านกันหมดแล้วแต่ว่า กลับบ้านก็ยังไม่อุ่นใจนะครับไม่รู้จะเกิดยิงกันขึ้นมาเมื่อไหร่ตูมตามขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ยุ่งอีกนะครับ เที่ยวที่แล้วก็สูญเสียชีวิตประชาชนไปเยอะเหมือนกันนะไทย ปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อด้วยนะครับ หมุดเขตแดนนะครับ แต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่มองฝั่งโน้นก็จะ เป็นของฝั่งไทยฝั่งนี้ประเทศเขมรนะครับ เขาจะเหลือเอาไว้ประมาณสักเท่าไหร่นะครับ มาให้มาชนกันเลยนะฝั่งไทยก็ต้องออกห่างไปประมาณสัก9 เมตร 10 เมตรนะเขมรก็ออก ที่มองเข้าไปข้างในก็จะเป็น ของประเทศไทยนะครับธงชาติสีแดง ต้องอยู่ห่างจากหลักหมุดประมาณสัก 9 เมตร 10 เมตรนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะ ทั้งเขมรก็ห่างออกไปนะครับ ไทยก็ห่างออกมา ที่มองเห็นนี่ก็จะเป็นอาคารตรงนี้จะเป็นของเขตประเทศไทยนะครับ ปักธงชาติแล้วก็ธงสัญลักษณ์นะครับ เอาไว้นะครับ อันนี้จะเขตแดนชายแดนประเทศเขมรนะครับ ที่ภาพท่านผู้ชมเห็นนี่ก็จะเป็นประเทศเขมรนะครับ มาดู พากันมาดูที่ทหารไทยเขาเอาหนามกระจับไปล้อมไปอะไรเนี่ยนะครับ พาทูตตานุทูตมาดูนะครับ เขมรขี้ฟ้อง <laughs> นะครับ อยู่ดีๆ ยิงไทยก่อนนะ บรรยากาศตามแนวชายแดนนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบสงบแล้วล่ะนะครับ แต่ก็ยังมีการวางระเบิดกับระเบิดกันอยู่นะ ทำให้ทหารหาญเราก็เสียขาไปหลายคน ห้าคน หกคนนะครับ อันนี้จะเป็นอะไร ปราสาทตาควายหรือเปล่านะครับ ตาถมตาควายนี่แหละนะครับ ปักหลัก เอาธงชาติไทยมาโชว์ตระหง่านเลยนะครับ อันนี้เป็นของแผ่นดินไทยนะ พี่ๆ ทหารยืนอยู่ตรงนี้นะครับ สุดท้ายทหารไทยก็อยากจะได้แบบนี้ครับ อยากแนวหลังนะครับ ส่งรอยยิ้มดอกไม้ให้กับพี่ๆ ทหารลาวที่อยู่แนวหน้านะครับ อยากได้แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ชื่นใจนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยนี่ ชื่นชมพี่ๆ ทหารเรานะครับ